แม่แม่รอกันนะเดี๋ยวหนูมาช่วยแป๊บนึงแกดูแม่ด้วย
ไม่ไม่โอ๊ยโอ๊ย
แม่รอก่อนนะแม่ใจเย็นๆแม่ใจเย็นๆ
โอ๊ยแม่จะคลอดแล้วลูกแม่จะคลอดแล้ว แม่จะคลอดแล้วลูกแม่จะคลอดแล้ว
แม่อย่าเพิ่งดี้เราแล้วแม่แป๊บนึงยืนแม่ไปก่อนเลยนะคะหนูตามไปนะคะ โอ้ยแม่ร้อนมากเลยอะมานั่งในนี้ก่อน
โอ้ใจเย็นๆสิแม่ไม่ค่อยไหวแล้วเนี่ยเห็นไหมวันไหนก็จะคลอดน้องก็ไม่รู้เนี่ยลูก โอ้ย
คุณแม่นั่งก่อนเลยค่ะคุณแม่
เอาแม่นั่งนี่เดี๋ยวหนูไปนั่งตรงนี้ก็ได้
อืมอืมอืม เอาแม่อุตส่าห์พามาที่สวนสาธารณะอยากมากันไม่ใช่หรอไปออกกำลังกายสิลูกไปสิไปสิแต่แม่นั่งตรงนี้คนเดียว
โอ้แม่ก็ต้องไปออกกำลังกายกับพวกหนูสิคะแม่จะให้หนูไปคนเดียวได้ยังไงน้องในท้องจะได้แข็งแรงนะคุณแม่
ใช่ค่ะคุณแม่ไปด้วยกันเถอะ
โอ้ยมันใหญ่มากลูกเห็นไหมน้องก็ตัวใหญ่มากจะให้แม่ไปออกกำลังกายได้ยังไงถ้าเกิดแม่พลาดล้มขึ้นมาจะทำยังไงอะลูก
เออพี่ใหม่มันก็ถูกนะเราไปกันสองคนอ่ะดีแล้ว
อืม
เกลลี่มาหาพี่สิ เกลลี่ไปเหอะถ้าเราเอาแม่ไปด้วยนะเราจะได้ไม่ต้องเจอคนแปลกหน้าไง
แม่ก็อยู่ตรงนี้มันไม่ดีนะพี่ใหม่แม่ท้องโตแล้ว
แล้วถ้าเจอคนแปลกหน้าแม่จะมาช่วยเราทันไหม
เออก็ได้คิดป้าค่ะคุณแม่ออกกำลังกายกัน
โอ้ยไปก็ไปไปก็ไป โอ้
ไป
ลูกลูกเนี่ยให้อันไหนนะลูก
ตามใจแม่เลย
แม่เดี๋ยวหนูไปเล่นอันนั้นไหมคะแม่ไปเล่นด้วยกันสองคน
เอาไปไปไปลูกไป
แม่คะก่อนแม่จะคลอดหนูขอเล่นอันนี้กับแม่สองคนก่อนได้ไหมคะ
เกลลี่จะให้แม่ขึ้นกับหนูเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เออเพื่อลูกถ้าเราไม่ยอมเล่นนะลูกก็จะน้อยใจหาว่าเรารักแต่น้องอีก อ่าเดี๋ยวแม่ขึ้นด้วยก็ได้ลูก
เย้ คุณแม่ค่อยๆนะคะ
น้องในท้องคงชอบมากเลยนะลูกนะ
ค่ะโยกเยกไปมา
โอ๊ยเกลลี่เกลลี่เบาๆอ้าเกลลี่เบาๆลี่เบาๆเกลลี่
ว้าย โอ๊ยแม่แม่
แม่ใครบอกให้แม่เล่นคะ
โอ๊
คุณแม่
ย
โอ๊ยแม่ แม่แม่จะคลอดแล้วเหรอ
คุณแม่
แม่ล้มตรงเมื่อกี้ลูกแม่จะคลอดแล้วลูกแม่ปวดท้อง
โอ้เห็นไหมเกลลี่ใครบอกให้เล่นแรงนี้นิสัยไม่ดี
ไปหาหมอไหมหน่อยเลยไปหาคนมาช่วยหน่อย
หมอไหนอะหมอไหน
ไม่รู้ลูกไปหาหมอ
พี่ใหม่พี่ใหม่ผมมีโทรศัพท์ไปโทรหาคุณหมอเลย
เร็วเร็วเร็ว
โอ้ยไม่มีไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรทั้งนั้น
โอ๊ย โอ๊ยจะคลอดแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวแม่แม่รอกันนะเดี๋ยวหนูมาช่วยแป๊บนึงแกดูแม่ด้วย
ไม่ไม่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแม่จะคลอดแล้วลูก
แม่รอก่อนนะแม่ใจเย็นๆแม่ใจเย็นๆแม่ใจเย็นๆ
พี่คะพี่คะพี่พี่พี่คะพี่คะ
อะไรคะน้องน้องเกิดอะไรขึ้น
พี่ไปช่วยแม่หนูด้วยแม่หนูจะคลอดแล้วค่ะพี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนคะน้องตรงไหน
แม่แม่หนูเจอคนแล้วเดี๋ยวหนูไปหาคนมาช่วยแม่อีกคนหนึ่งนะแม่ใจเย็นๆนะคะ
ไปเร็วไปเร็ว
พี่พี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ช่วยแม่หนูด้วยพี่
คุณแม่เป็นไงบ้างคะไม่อยากคลอดอย คลอดรถพยาบาลอย่างนั้นรถพยาบาล
ไปเรียกโรงพยาบาลแม่โรงพยาบาลแถวนี้ไม่มีเลยนะ
ทำยังไงอะลูกแม่จะคลอดแล้ว มันจะคลอดแล้วลูกมันจะคลอดแล้ว
แม่อย่าเพิ่ง
โอ๊ยมาช่วยฉันด้วย
คุณแม่คุณแม่รถหนูอยู่ทางนู้นนะคะน้องน้องเดี๋ยวช่วยหามคุณแม่ไปขึ้นรถพี่ก่อนนะปะ
เร็วเร็ว
มันมาแล้วลมเบ่งมาแล้ว
เร็วเร็ว
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยมันจะคลอดแล้วลูกอย่าเพิ่งออกนะตัวเล็กอย่าเพิ่งออก
พี่เร็วเร็วแม่แป๊บนึงยืนยืนแม่ขึ้นค่ะคุณแม่เร็วเร็วเร็วคุณค่ะเออ แม่ไปก่อนเลยนะคะหนูตามไปนะคะพี่ไปเลยค่ะเร็วๆนะคะ
คุณแม่คุณแม่จับแน่นๆนะคะ
ไปค่ะ
ทำยังไงอะลูกแม่จะคลอดแล้ว มัน มันจะคลอดแล้วลูกมันจะคลอดแล้ว
เอาไงเอาไงดีวะแม่กูจะโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย เจ้าของใหม่
หนูเป็นไงบ้างคะหนูหนูหนูเอ๊เล่นดีๆนะลูกนะอย่าเล่นเร็วล่ะ
คุณแม่หาเซิร์ฟสเก็ตหนูเจอหรือยังคะ
เจอแล้วเจอแล้วนู่นอยู่ท้ายรถเลยลูกนะ
อ๋อค่ะ
เกลลี่ยังไงเนี่ยหนูเล่นแถวแถวหน้าบ้านก่อนนะเดี๋ยวคุณแม่จะออกไปซื้อน้ำกินแป๊บหนึ่งนะลูกนะตรงร้านค้าหน้าหมู่บ้านนะคะ
ค่ะแม่ ได้ค่ะ ค่ะ
โอเคเล่นดีๆนะลูกนะอย่าเล่นเร็วล่ะ
โอ้ยปวดท้องจัง ไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
แม่ใช้เอาไว้ซื้อของอีกละขี้เกียจเดินอ่ะ นี่มันเซิร์ฟสเก็ตของใครเนี่ย วางไว้ตรงกลางถนนแบบนี้สงสัยไม่มีเจ้าของ ยืมไปซื้อของหน่อยนะคะ โอ๊ย
โอ๊ย โอ๊ย อะ หนู หนูเป็นไงบ้างคะหนูหนูหนู
โอ๊ย
หนูหนูเป็นไงบ้างจ๊ะ
โอ๊ย
โอ๊ย
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
เออขอโทษจริงๆนะจ๊ะคือน้ำไม่เห็นนะจ๊ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะงั้นหนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้าทำแผลให้ไหมจ๊ะเออเราเราชนกันแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้าทำแผลให้เนาะ
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะหนูรีบหนูจะกลับบ้านแล้วแม่โทรตามแล้วค่ะ
เออหนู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  เอ้า โอ๊ย โอ๊ยถลอกหมดเลยรถฉัน เฮ้ย หนูหนูหนูเดี๋ยวก่อนจ้ะหนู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 
อะไรคะอะไรหนูจะกลับบ้านค่ะ
แป๊บนึงจ้ะแป๊บนึงจ้ะพอดีว่าเซิร์ฟสเก็ตที่หนูขี่อยู่อะของลูกสาวนะเป็นเพื่อนลูกสาวนะเหรอจ๊ะ
คุณน้าคะนี่มันของหนูนะคะสเก็ตสมัยนี้ลายเหมือนกันจะตายคุณน้าจำผิดแล้วค่ะหนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวจ้ะเอามานี่ก่อน นี่ไง ชื่อลูกสาวนะ ลูกสาวนะเขาเขียนไว้แล้วก็ทำสลักไว้เนี่ยชื่อเขาชื่อจริงเขาด้วย อืมแสดงว่าไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่รุ่นพี่ไปขโมยสินะ อย่าฉันแจ้งตำรวจนะ
เออคือหนูขอโทษค่ะก็หนูเห็นมันวางไว้ที่กลางถนนนะคะแล้วหนูจะไปร้านค้าพอดีก็เลยยืมไปร้านค้าแป๊บเดียวเองค่ะ
ก็แบบนี้แหละเขาเรียกว่าขโมยไม่ขอเจ้าของเขาก่อนแถมยังมาขโมยใช้อีกนี่นะเดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจให้ดู
เออคุณน้าค่ะหนูขอโทษนะคะคือหนูไม่รู้จริงๆค่ะหนูนึกว่าไม่มีเจ้าของเห็นมันวางไว้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ทีหลังอ่ะคราวหน้าอะไรจะหยิบของใครไปดูก่อนนะว่าเขามีเจ้าของหรือเปล่าอ่ะเข้าใจไหม
ขอบคุณนะคะงั้นหนูกลับบ้านก่อนนะคะ
เชิญ
เชิญด้วย
เฮ้ยวัยรุ่นสมัยเนี้ยไว้ใจไม่ได้จริงๆเลยของอะไรเขาวางอยู่ตรงไหนก็หยิบเอามาใช้เป็นของตัวเอง เกลลี่นะเกลลี่ทำไมถึงไม่เก็บของเนี่ยตั้งแพงอ่ะ เฮ้ย ดีนะที่แม่ไปซื้อน้ำมาร้านน้ำเขาปิดอ่ะไม่งั้นนี่แม่หอบกลับบ้านไม่ได้แล้วเนี่ย